โอ้โห รายละเอียด ของตัวเรือ เริ่มมีเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ตัวเกมก็น่าจะพัฒนาระบบตัวเรือให้มี ประสิทธิภาพที่ ละเอียดขึ้นเยอะขึ้น กินสเปคมากขึ้นแน่ๆเลย โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Hello what's up guy อยู่กับผม TX Bon Ball วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship patch ที่อัปเดต 0.84 ซึ่งเป็น patch ใหม่ที่จะเข้ามาในเกม Modern Warship ซึ่งเพื่อนๆ ได้ดูบ้างไหมฮะว่าปัจจุบันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง หลังๆผมอัปเดตให้น้อยลงนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเอาของเข้ามาเยอะเกิน <laughs> ซึ่งผมไม่ทันนั่นเองนะฮะ ผมไม่มีเวลาไปอัปเดตเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้ตัวผมเองเนี่ยไม่สามารถทำคลิปออกมาได้ตลอดนั่นเอง เพราะว่ายุ่งมากๆเลยจริงๆนะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะฮะเรือที่เข้ามาในเกมเป็นสัญชาติเยอรมันอีกแล้ว ใน part นี้เป็น Battle Pass ของเดือนตุลาคม สัญชาติเยอรมัน เท่ากับว่าในเกมจะมีเรือเยอรมันทั้งหมดกี่ลำแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 ลำแล้วว่าเรือเยอรมันเนี่ยก็เข้าครบทุก tier นะ ไม่ว่าจะเป็น tier 1 FGS SC1 Tiger FGS F123 ใน tier 2 แล้วก็ FGS F124 F125 F126 F127 อันนี้เป็นชื่อในเกมนะครับ ซึ่งชื่อเรือจริงๆเนี่ยมันก็จะมีรหัสต่างกันไปอีกทีหนึ่งนะนั่นก็ที่เห็นหลักๆก็จะเป็นเหมือนกับฟริเกตกับคอร์เวตนะครับ ตั้งแต่ tier 1ยัน tier 3เลย เพิ่งจะมีย้อนกลับไปถึง FGS Admiral Graf Spee นะครับสำหรับ Graf Spee ก็เป็นเหมือนกับ cruiser ผสมประจันบานนะครับ ก็คือ mini battleship นั่นเองนะครับ เป็นเรือที่มีปืนใหญ่ คือถ้าถามว่าเรือนี้ดีไหมเนี่ย ผมว่าถือว่าดีมากเลยนะ ในสงครามโลกเนี่ย แต่ติดที่ว่าดันไปหลงกลโดนเรือขนาบข้างนะครับทำให้ต้องสละเรือลำนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ผู้การก็ตัดสินใจช่วยชีวิตลูกน้องตัวเองด้วยการ ปลิดชีพตัวเองนั่นเองครับ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าทำดีอยู่ แล้วก็ FGS Bismarck ที่มีแต่เอาเรือจมๆเข้ามาทางนั้นเลย <laughs> ก็เศษซากแห่งกาลเวลานะครับ เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้อยู่ เรือลำนี้จะเข้ามาอยู่ในเกม Modern Warship สเปคเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ไหมฮะ อยากรู้เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ที่เข้ามา เพื่อนๆอาจจะเห็นกันแล้วนะ อย่างที่ 2 ที่เข้ามา ก็ จะเป็นเครื่องบิน จู่โจมของสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ ที่ผมคิดว่ามันต้องเข้าแล้วมันก็เข้าจริงๆสำหรับ Mirage 2000 5F โอ้โห เป็นไง ลำเล็กกระจิ๋วลิ้ว มาด้วยพลังโจมตีที่อาจจะไม่ธรรมดาหรือเปล่า เดี๋ยวไปรอรีวิวพร้อมกันนะครับ และต่อมาเป็นแพ็กดำหรือว่าแพ็กด้าเอ็มนะครับ เป็น เครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นอัปเกรดจากแพ็กด้าปกติ ซึ่งแน่นอนแหละ ในสัญชาติของรัสเซีย bomber ก็จะมีแต่รุ่นเก่าๆนะฮะ จะมีปักด้าแพ็กด้านี่แหละ ที่น่าจะเป็นรุ่นใหม่ ลำนี้ที่มีนิวเคลียร์อลังการอยู่แล้ว แต่อันนี้จะเล่นง่ายขึ้นแน่นอนเมื่อเป็นรางวัล Battle Pass นะครับ ซึ่งลำใหญ่ใกล้เคียงกับแพ็กด้าตามปกติเลย เราก็ต้องมาดูกันว่าเจ้านี่มีความโหดยังไงกันบ้าง และนี่นะครับ missile มาโก้สำหรับ missile มาโก้เป็น missile hypersonic รุ่นใหม่ของ Lockheed Martin เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลก็สามารถไปดูที่เว็บของ Lockheed Martin ได้เลยนะ ก็มาบรรจุในเกม Modern Warship เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเขาได้ไปซื้อลิขสิทธิ์มาในเรื่องของรูปลักษณ์นะครับ แต่เรื่องการโจมตีอะไรเงี้ยเขาก็คิดขึ้นมาเองนั่นเอง ไหนเราลองอ่านสิขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วเหนือเสียงของสหรัฐอเมริกา มีชื่อเสียงในด้านของขนาดเล็ก แต่ไม่ได้สูญเสียระยะและประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับระบบอนาล็อกนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ ถ้ามาอย่างนี้ก็ลูกรักเขาเลยนั่นเอง นานๆอเมริกาจะมีของดีที และต่อมาระบบต่อต้านอากาศยานของสัญชาติตุรกีที่เข้ามาใหม่ และความแรงไม่เป็นสองรองใคร มาต่อสู้เคียงข้างคินแซมและริม 162D ก็คือ Goldenis ER สำหรับ Goldenis ER เป็นระบบต่อต้านที่คล้ายริม 162 อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรูปลักษณ์เนาะนะฮะไม่ใช่ริม 162 นี่ริม 161 ป่ะนี่หรือว่า HHQ เอ่ยเหมือนอันไหนกันแน่นะอ๋อนี่ไงริม 116 นะฮะเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเอง <laughs> แต่เป็นโกเดนิสของสัญชาติตุรกีเนี่ยแน่นอนครับของตุรกีต้องโหดอยู่แล้วนะครับตั้งแต่อัสมากาแล้ว แล้วก็อัสมากาเนี่ยเป็นที่จับจองอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัสมากาหรือว่าโดนเบลักชาหรือว่าโกเดนิส ER ผมบอกเลยว่าเจ้านี่จะมาแทน AA ในปัจจุบันหรือเปล่าก็โปรดรอติดตามกันต่อไปนะครับนี่คือของเข้าใหม่ทั้งหมดในเกมยังไม่พอยังมีลายใหม่เข้ามาด้วยนะ สำหรับลายที่เตรียมต้อนรับเขาเรียกว่าอะไรนะฮาโลวีนใช่ไหมน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับสำหรับพัมกินนะครับลายนี้นั่นเองชื่อว่าเก็บเกี่ยวความชั่วร้ายนะครับลายต่อมานะครับเป็นลาย Evil นะ Evil Skull ไงลายหลอนๆนะไม่รู้จะหลอนจริงหรือเปล่าเพื่อต้อนรับไอ้นี่จะชัดเลยและอันสุดท้ายครับนี่ครับโอ้โหเป็นไงมีวิญญาณลอยออกจากเรือด้วยเจ๋งซึ่งจะเข้ามาในเกม Modern Warship ส่วนออต้าก็จะมีอีลาล่าดาร์คฮาร์ดนะครับ1คนนะครับแล้วก็คิวควีเซอร์ผมไม่แน่ใจว่าคือคนไหนวะนี่ นี่ skill cruiser แล้วก็นี่ Logan Ghost ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้โหบัญชีคนหลอน เป็นทหารผีหมดเลยนะนี่แล้วก็อันนี้นะฮะเป็นไงสุดยอดแล้วก็มีหลุดมาด้วยนะในเรื่องของ EP กิจกรรมกลางเดือนหน้าผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้านี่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  หรือว่าจะเป็นเจ้านี่เจ้านี่เจ้านี่ เจ้านี่เจ้านี่ก็โปรดรอติดตามในกลางเดือนหน้านะครับส่วนของทั่วไปที่มือใหม่มาใหม่ในอุปกรณ์ก็น่าจะเป็น missile S300 นะฮะผมจะซื้อมาลองให้ซื้อลองเลยแล้วกันครับ2อันเนาะแน่นอนครับ S300 350 ทองจะทำอะไรได้บ้างน่าจะมีระบบนี่ไงต่อต้านอากาศยานระยะกลางของโซเวียตออกมาแบบเพื่อโจมตีภัยคุกคามทางอากาศและผิวน้ำแปลว่าเจ้านี้น่าจะเป็นอาวุธอันแรกนะครับที่ยิงเครื่องบินได้แล้วก็ยิงผิวน้ำได้ใน tier 2แน่นอนแหละมันโกงแน่นอนเพราะว่า tier 2มันก็ สู้ยากอยู่แล้วเนาะโอ้ แมนซับหรือว่าแมนอัพมันอ่านว่าอะไรกันแน่นะสำหรับ missile ของบราซิลน่าจะเป็น missile อันแรกๆเลยนะของบราซิลนะครับที่พัฒนาด้วยส่วนประกอบและเทคโนโลยีภายในประเทศนะครับเป็น missile ราคาทองด้วยนะยิงได้2ลูก น่าจะมาสู้กับ SM7 นะครับแล้วก็เจ้าไทย 90 นั่นเองน่าสนใจน่าสนใจต้องกดซื้อไปทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วแหละจัดไปราคา250ทองนะครับถ้าใครต้องการ และสุดท้ายก็จะมีธงเพิ่มมานะครับเป็นธง United Arab Emirates แล้วก็เอลซัลวาดอร์นะครับ Dominican Republic แล้วก็คอสตาริกานะครับอุ้ยเข้ามาเพียบเลยแล้วก็มีการอัปเดตเรื่องเวลกัปนิดหน่อยนะฮะเราไปดูกันสัญชาติอเมริกาเวลกัปเขาบอกว่าได้รับการอัปเกรดพื้นผิวนิดหน่อยนะครับซึ่งจะ buff อะไรมาบ้างผมไม่ค่อยสังเกตเห็นอะไรนะ รวมถึงคูเนสซอฟด้วยนี่ไงพื้นผิวข้างหน้าเรือบนเพดานพื้นผิวมันนะฮะ อ๋อนี่ไงพื้นผิวมันได้การอัปเกรดให้มันดูมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็ดูมีลวดลายชัดเจนขึ้นนะ ตอนแรกเป็นเรือที่ไม่มี ดาดฟ้าเรือไม่มีอะไรเลย <laughs> ตอนนี้ได้แก้ไขเป็นพื้นผิวแบบนี้นะครับให้ดูทันสมัยขึ้นนั่นเองเอ๊ะไม่ใช่สิให้ดูเหมือนเรือบรรทุกขึ้นบินนั่นเองและแน่นอนนะครับสำหรับ F35 ที่ใครๆหลายคนรอคอยเจ้านี่ถูกทำให้มันเท่ขึ้นแล้วก็ทำให้อาวุธมันโหดขึ้นนั่นเองซึ่งเพื่อนๆน่าจะดีเพื่อนๆน่าจะได้ดูจากรีวิวหลายช่องแล้วนะครับและปรับสมดุลสุดท้ายให้กับเรือจีน เป็นเรือที่ถูกปรับแล้วกากถูกปรับแล้วไม่เคยเก่งสักทีนะครับสำหรับเรือลำนี้นั่นก็คือเรือคี ลีนหรือว่ากิเลนนะครับสำหรับเรือกิเลน CNDG 203 ถูกปรับในเรื่องของปืนลอง Type 097A จากค่าสถานะปกติ ถูกปรับเวลายิงนะครับ จากเวลาปกติเริ่มต้นที่ 5 วินะครับ เหลือ 3.5 วิ และเมื่ออัพเต็มเหลือ 2.4 เท่ากับว่าหายไป 2 วิเลยนะครับ เกือบ 2 วิเลยนะ เป็น 1.5 วิที่หายไป ถือว่าดีนะฮะ แล้วก็เพิ่มระยะการยิงจาก 7.3 กิโลเป็น 8 กิโลเริ่มต้นนะครับ เมื่ออัพเต็มก็จะเป็น 10.40 แล้วก็เวลา cooldown เหลือ 2.45 เอาดิ เรือที่มันยิงรัวได้ขนาดนี้ จะสู้ ITDX ได้หรือเปล่า จะจับแคทลินนะครับ มาท้า1-1กันอีกทีหนึ่งในอัปเดตหน้า ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวรู้เลยว่าใครแพ้ใครชนะ <laughs> ลินเองโดนคัดเซตแน่ แล้วก็โหมดจัดอันดับนะครับ อีก 2 วัน 4 ชั่วโมง หลังจากที่ผมทำคลิปนี้ลงไป เพื่อนๆก็จะเริ่มฤดูกาลที่ 1 ผมจะพูดถึงระบบของจัดอันดับให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆก่อนเลยละกัน โหมดจัดอันดับโหมดนี้อาจจะมีข่าวร้ายในเรื่องของการจัดอันดับนะฮะ ต้องทำใจรอไว้ก่อนหนึ่งอย่าง คืออะไรรู้ไหมครับ การจัดอันดับอาจจะมีบอทระดับ 3 นะครับ ซึ่งมีความสามารถในการอัพอาวุธเต็มแล้ว แล้วก็ AA ระดับสุดยอด แต่ ปัญหามันเกิดขึ้นว่า มันจะไปอยู่ทีมใครนั่นเท่านั้นเอง ถ้าเกิดการจับคู่ทีมไม่สำเร็จ หรือว่าได้ทีมไม่เต็มนะฮะ ทำใจรอเรื่องนี้ไว้ก่อนเลย นะครับ เอาเป็นว่าผมได้เสนอไปแล้วว่า ห้ามมีบอทเด็ดขาดในโหมดจัดลำดับ หวังว่ามันจะเป็นผลนะครับ แล้วก็ interface อีกนิดหน่อยนะครับ ในหน้านี้ที่เปลี่ยนไปที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดนะครับ สำหรับนี่ก็คือหลักๆในเกม Modern Warship ที่ผมจะทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆเห็นนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อัปเดตใน part นี้เป็นยังไงบ้าง ส่วนรายละเอียดลึกๆ ผมจะรีบทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูเลยนะ เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปทั้งหมดที่ผมทำลงไปสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่เพื่อนๆโชคดีเจอปืนนะครับ สวัสดีครับ